ศาลปู่หลุบ
เออเห็นบ่หมอลำเขาเล่นอยู่นั่นเดี๋ยวจะพาไปหมอลำพอดีเลยมันขึ้น
นะครับคุณพี่จ๋าว่าเป็นยังกับเพื่อนกันวันนี้กับพี่
ศาลเจ้าพ่อหลุบ เปิดเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ ตั้งอยู่บริเวณดอนหัน บ้านห้วยเชียง ริมถนนหนองบัวลำพูอุดรธานีนะคะ ทางหลวงหมายเลข 210 จากตัวเมืองไปจังหวัดอุดรธานีประมาณ 3 กิโลเมตร เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ร่มรื่นไปด้วยป่าไม้นานาพันธุ์ และโขดหินรูปร่างแปลกตาบริเวณใกล้เคียงมีศาลเจ้าพ่อหลุบ ซึ่งเป็นที่เคารพและศรัทธาของประชาชนทั่วไป เวลาขับรถผ่านเส้นทางสายนี้จะบีบแตร3 ครั้งเพื่อขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยและประสบโชคดี บางทีมีคนไปบนบานศาลกล่าวเพื่อขอพรปู่หลุบช่วยเหลือ เมื่อประสบผลสำเร็จแล้วก็จะนำเหล้าไก่ไหโต หรือไม่ก็หัวหมูไปถวาย เป็นการแก้บนบางทีก็นำหมอลำซิ่ง หมอลำเพลินและภาพยนตร์ไปแก้บนในเวลากลางวัน ปู่หลุบเป็นชื่อคนจริงในอดีตเมื่อประมาณ 200 ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันเป็นศาลอันที่สิงสถิตของดวงวิญญาณ ตามความเชื่อและดั้งเดิมของคนในท้องถิ่น ศาลปู่หลุบจะมีอยู่ 3 แห่งใหญ่ๆ คือลำปางแห่งหนึ่ง ดงลานแห่งหนึ่ง และอีกแห่งหนึ่งก็คือหนองบัวลำพู ดั้งเดิมท่านเป็นคนหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ มีชีวิตอยู่ในช่วงปีพศ 2350 ถึง 2390 ซึ่งเป็นผู้มีรูปร่างใหญ่แข็งแรงกล้าหาญและมีการศึกษาทางด้านการอยู่ยงคงกระพัน ท่านใดที่ขับรถผ่านไปมานะคะ ก็อย่าลืมแวะสักการะขอพรศาลเจ้าพ่อหลุบด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนเชื่อกันว่าใครที่มาขอพรอะไรแล้วก็จะได้ แล้วก็จะมีการจ้างหมอลำซิ่งมา เช่นวันนี้นะคะ
สาวแหล่แบบล็อกๆด้วยจ้าเด้อ
ป้าดพร
อาจารย์ครับอาจารย์ครับผมแบบ
เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ จะพาไปกราบสักการะขอพรท่านฤาษีเกศแก้วที่บ้านโคกกุงนะคะ